ปัจจุบันท่าเทียบเรือป่าลายเป็นท่าเทียบเรือขนาดเล็ก ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติสูง แต่ไม่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวและเรือขนาดใหญ่ได้ ประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่ตำบลฉลองประกอบอาชีพเกี่ยวกับธุรกิจการท่องเที่ยวการประมงการค้าขายและแปรรูปอาหารทะเล พื้นที่ตำบลฉลองเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติทั้งชายหาดป่าชายเลน เทศบาลตำบลฉลองจึงเล็งเห็นถึงประโยชน์ของการพัฒนาท่าเทียบเรือดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในตำบลฉลองและจังหวัดภูเก็ต 2. ขยายท่าเรือรองรับการขยายตัวของธุรกิจนำเที่ยวทางทะเล 3. สร้างแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในจังหวัดภูเก็ต 4. สร้างความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยวให้กับนักธุรกิจทั้งไทยและต่างประเทศ 5. สร้างรายได้ให้กับชาวประมงในพื้นที่ โครงการท่าเทียบเรือซอยป่าลาย ต้องใช้งบประมาณในการก่อสร้างจำนวน 4,000 ล้านบาท ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ สร้างองค์เจ้าแม่กวนอิมสูง 29 เมตร พร้อมอาคารฐานรับองค์เจ้าแม่กวนอิมสูง 2 ชั้น ภายในจะมีโซนพิพิธภัณฑ์ ประวัติของเจ้าแม่กวนอิม และประวัติของตำบลฉลอง ห้องประชุมสัมมนา ห้องจำหน่ายสินค้าที่ระลึก ลานอเนกประสงค์ ท่าเทียบเรือ อาคารพักคอย ศาลาทรงไทย ลานแสดงสินค้าต่างๆ อาคารต้อนรับ ห้องน้ำ และลานจอดรถ ซึ่งจะรองรับรถได้ถึง 100 คัน นอกจากการก่อสร้างดังกล่าว ทางเทศบาลตำบลฉลอง ยังต้องมีการปรับปรุงถนนและทางเท้าในซอยป่าลายเป็นระยะทาง 2 กิโลเมตร และสร้างศาลาพักคอยสำหรับรถรับส่งนักท่องเที่ยว พร้อมทั้งติดตั้งจอ LED เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว